นี่ วันนี้มาเยอะปะเนี่ย
วันนี้เอามาหนึ่งพัน
อ๋อพอประมาณก่อน
หนึ่งพันไม้
อืม อันนี้ร้านมีคุกนะ มีคุกต่อ
ดีครับและเส้นได้เลยจ้า
อันนี้ข้าวหมูอบ อ๋ออันนี้คือสบู่อะไร
สบู่ สบู่สมุนไพรจากลูกจันเทศค่ะ
อ๋อ อ๋อลูกจันเทพ
ลูกจันเทศเป็น สมุนไพรที่อยู่ในภาคใต้ค่ะ เนื้อทำของกิน เม็ดเอามาทำสบู่ค่ะพี่
อืม
จ้ะ
ก้อนเท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทค่ะไม่มีสารเคมีนะคะ
อ๋อก้อนละหกสิบบาท นี่ครับก้อนละหกสิบบาท วันนี้เอามาเยอะปะเนี่ย
ฮะ
วันนี้การมาเต็มที่เลยหรือไงเนี่ย นี่ร้านน้ำส้มนะครับ อ้าววันนั้นเป็นไงมั่งอะ นี่ร้านจอเบเกอรี่นะ อันนี้ร้านข้าวหลามเจ้าแรกเลยนะ
ข้าวหลามจ้า
อืมข้าวหลามเจ้าแรก ครับผม เรียนด้วย นี่ร้านเนี่ย
อันนี้พิเศษใช่ไหมเนื้อหนังไก่พิเศษ แล้วก็
อืม เอาไม่อยู่ข้างล่างอ่ะ
ไม่อยากอยู่ข้างล่างค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะมันเงียบหรือว่า
มันแบบว่ามันไม่มีเสาให้เกาะไง
อ๋อไม่มีเศร้าให้ก็
ตรงนี้มันจะมีเสาให้เกาะ ตรงนั้นไม่มี เวลาฝนตกต้องเกาะขาล่มไง
อ้าวเราไม่คิดถึงพี่ป้องอ่ะ
ก็ก็มาก็ก็อยู่นู่นไง
โอ้มันไกลดิมันตะโกนไม่ได้ดิ
ไม่ต้องอยู่ ไม่ต้องอยู่ใกล้กันมากเดี๋ยวแกเอาน้ำมันกระสาดใส่เวลาพูดให้พอแกไม่พอใจแกจะเอาน้ำมันเทใส่หน้าเลย
อ๋อเด็ก อ๋อ
เพราะหน้าเนี่ยกว่าจะทำได้มาหมดเยอะ
โอ้ยนี่ผักนี้หน้าข้าวนะ
จริงเหรอ
จริงใช้ครีมอะไร
ตายแล้ว
นี่เรื่องจริง
ดินดินสอพอง
อ๋อดินสอพอง
จ้ะ สิบบาทเย็นๆเลยจ้ะเย็นเลยนะจ๊ะไม่ต้องแวะจ้ะเพราะว่าเป็นเย็นเลยจ้ะ มากันยังไงคะเนี่ยเดินมาเหรอจ๊ะ
อ๋อ เดินมาเดินมา
เดินมาตั้งแต่กี่โมงคะ
เดินมาตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งอ่ะ
เจ็ดโมงครึ่งมาถึงนี่ไวจัง รถเยอะกันเยอะมากก่อนขึ้นมาแวะก่อนจ้า